คลิปนี้ผมจะพาทุกคนมาดูวิธีการใช้งาน Software ของ Mouse EGA M17 นะครับ แล้วก็ Software ตัวนี้เนี่ยมันจะใช้งานยังไง เดี๋ยววันนี้ผมพาไปดูครับว่าข้างในเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างมีอะไรบ้างนะครับ เพื่อที่คนดูเนี่ยจะได้ใช้งานได้ถูกต้องนะครับ หรือตรงไหนไม่เข้าใจก็คอมเมนต์มาถามได้นะครับ เราเข้าไปดาวน์โหลดก่อนนะครับผมซึ่งเรามีให้ดาวน์โหลดนะฮะในเว็บไซต์ของ EGA เลยนะครับ ก็กดเข้าไปที่เว็บไซต์ egazone.com นะครับ แล้วก็คลิกตรงนี้ได้เลยนะ มันจะมีแบนเนอร์อยู่เนาะตะกี้นะครับว่า EGA M17 นะครับ นี่ เราสามารถคลิกเข้าไปได้เลย และก็กดดาวน์โหลดที่หน้านี้ได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ มันจะเป็น Software เนาะกดเสร็จปุ๊บก็ดับเบิลคลิกแล้วก็กดลงได้เลยนะครับ ก็ลงเสร็จแล้วเปิดมาหน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะ คือหน้าตามันดูแปลกใหม่มากๆนะครับ แต่ว่าวิธีการใช้งานง่ายมากๆเลย เพราะว่าการใช้งานของ Software รุ่นนี้เนี่ยไม่มีอะไรซับซ้อนเลย เปิดมาเราจะมีหน้าตาของเมาส์นะครับผม อันนี้ผมใช้เป็นสีขาวเนาะ มันก็จะมีสีดำด้วยนะครับ ขึ้นบนหน้าจอนี้นะครับ เมาส์เนี่ยจะมีทั้งหมด 6 ปุ่มด้วยกันนะครับ และแน่นอนนะว่าคลิกซ้ายหรือคลิกขวาอะไรเงี้ยเนี่ยเราจะไม่ค่อยลงพวกโปรแกรมอะไรพวกนี้เนาะ พวก macro อะไรอย่างนี้ ก็จะเป็น 3 4 5 6 อะไรพวกนี้ หน้าแรกเนี่ยมันจะเป็น Basic Setup ก็สามารถคลิกเข้าไปดูได้นะครับที่แต่ละปุ่มนะ คลิกเข้าไปมันก็จะมี DPI loop forward backward อะไรเงี้ย ซึ่งไอ้ตรงนี้มันสามารถเปลี่ยนปุ่มได้ แล้วก็ตรง extend ตรงนี้ก็เป็นพวกส่วนเสริมต่างๆ กดแล้วมันจะไปที่หน้า desktop เลยนะครับผม double click fire ก็ยิงนะครับ ตรงนี้มันจะเป็นการคลิกพร้อมกัน 3 ครั้ง ตุ้งตุ้งตุ้งอะไรอย่างนี้ ก็ลองใช้ดูนะครับ มีปรับ DPI ขึ้นแต่ปรับ DPI ลง แล้วก็ no function ได้ ก็คือไม่ให้มันมีฟังก์ชันอะไรเลย ข้างล่างก็media ไม่มีอะไรครับ ก็เหมือนเดิมนะฮะ พวกปุ่มต่างๆ พวก volume up volume down อะไรอย่างงี้ที่เกี่ยวกับปุ่มมัลติมีเดียทั้งหลาย ข้างล่างนี้เป็น macro อันนี้ยังไม่ขึ้นเนาะ เพราะว่าเรายังไม่ได้ตั้ง macro นะครับ แล้วก็มีshortcut อันสุดท้ายนะครับ เป็น Lock PC My Com Close Windows Search Undo Select Copy Paste Select All อะไรเงี้ย เราสามารถเอามาใช้ได้นะครับ โดยที่เราจะถนัดขึ้นนะฮะ ไม่ต้องไปกด Ctrl C Copy อะไรอย่างงี้ ก็กดปุ่มนี้ปุ่มเดียวเพื่อลัดไปที่ปุ่ม Copy ได้เลย อะไรอย่างนี้ ก็ Basic Basic ครับ DPI ที่อยู่บนเมาส์เนี่ยมันจะเป็น DPI loop เราสามารถปรับได้ให้มันเป็น DPI บวกก็ได้เป็น DPI ลบก็ได้ อันนี้แล้วแต่คนนะครับ แต่อันนี้เป็น loop เนาะ กดไปเรื่อยๆ มันก็จะ loop กลับมาที่ต่ำสุดนะครับ ซึ่งตัวเนี้ยมันจะสูงสุดที่ 7,200 ต่ำสุดเนี่ยจะอยู่ที่ 1,200 แต่ว่าเดี๋ยวในโปรแกรมเนี่ยมันดันได้อีก เดี๋ยวไปดูกัน แล้วก็ข้างล่างนี้นะครับ มุมซ้ายเนี่ยมันจะเป็น Office Game Game Media อะไรเงี้ย อันนี้คือมันเป็นโปรไฟล์นะครับ เป็นโปรไฟล์ของเมาส์นะครับ เราสามารถที่จะเซตเอาไว้ใช้งานในด้านนั้นๆ ได้แบบเร็วขึ้นนะครับเรามาใช้เกมอย่างเงี้ย เราเซตเมาส์ไว้สำหรับการเล่นเกมเนี่ย แล้วก็กดเปลี่ยนโปรไฟล์ตรงนี้ได้เลย เราเลิกเล่นเกมแล้วเราจะกลับไปทำงานออฟฟิศปกติ เอกสาร ตัดต่อนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็กลับมากด Office มันก็จะเป็นปุ่มที่เราเซตไว้สำหรับทำงานนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เหมือนกัน Media เหมือนกันหมดเลย ตรงกลางก็ Import Export Reset นะครับ Reset ก็สำหรับกด Reset การตั้งค่าบนเมาส์บน Software อะไรอย่างงี้นะครับ มันสามารถที่จะ Export ค่าต่างๆของ Software ตัวนี้ออกมาเป็นไฟล์ได้นะครับ โดยไฟล์ที่ได้ออกมามันจะเป็น .ini นะครับ ก็เอาไปใช้เครื่องอื่นอะไรเงี้ย เราจะได้ไม่ต้องมานั่งตั้งค่าใหม่นะครับ Import ก็คือ Import ไอ้ไฟล์ตะกี้แหละ .ini มันก็จะเข้าไปใน Software เลย เราไม่ต้องไปตั้งบ่อยนะฮะ แล้วก็ apply cancel นะครับผม เวลาเราตั้งค่าอะไรเสร็จเราก็มากด apply ไว้ทุกครั้งนั่นเองนะครับ อันนี้หน้าถัดมาเป็น macro แล้วนะครับ macro ตัวนี้ก็สอนกันทุกคลิปบอกกันทุกคลิปอยู่แล้วนะครับสำหรับ Software การตั้งค่า macro อะไรอย่างนี้ เราก็แค่สร้าง macro list ขึ้นมาก่อน อันนี้เป็นหน้าต่างตัวโปรไฟล์ macro เนาะด้านขวาเนี่ยมันจะเป็น key list นะครับก็คือพวกปุ่มต่างๆที่เรากดลงไปใน macro นั้นนะครับก่อนอื่นเราก็แค่กดคลิกขวาครับคลิกขวาแล้วก็ new macro new macro group ก่อนนะครับมันจะเป็นโฟลเดอร์อย่างนี้มันสามารถแยกเป็นโฟลเดอร์ได้นะครับเพื่อที่จะได้แบบเราจะได้จัดการมันได้ง่ายๆเนาะอย่างอันนี้เป็นตัดต่อ macro ตัดต่ออันนี้เป็น macro เล่นเกมมันจะได้ไม่รกแล้วก็ใช้งานได้เร็วนั่นเองนะครับพอเราสร้างกรุ๊ปแล้วสร้างชื่อ macro อะไรหมดแล้วเนี่ยเราตั้งชื่อไปเลยอันนี้ผมตั้งมา test ละกันนะครับทีนี้เราก็ต้องมา record มันเข้าไปครับแล้วก็ record ไปเลยนะครับผม record ง่ายๆนะ .egazone.com แล้วก็ enter แล้วก็ stop แค่นี้นะครับก็จะได้มาแล้วนะครับ macro คืออันนี้ผมตั้ง macro ไว้แบบเข้าเว็บไซต์ egazone.com เนาะแบบในคลิกเดียวนะครับสาธิตให้เห็นภาพง่ายๆนี่แล้วก็เรามาเลือกได้นะครับเรามาเลือก Circle ของพวก macro ได้ก็คือคำสั่งการวน macro นะครับอันนี้มันอยู่ที่นะครับบรรทัดล่าง specify cycle time นะครับก็คือให้มันทำงาน macro กี่ครั้งคือล็อกไว้เลยว่ากี่ครั้งอันนี้คือ1นะครับสูงสุดจะอยู่ที่ 65535 ครั้งนะครับแล้วก็มีแบบ macro มันจะ run ไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะกดปล่อยปุ่มด้วยนะครับซึ่งมีแค่2อย่างเนาะไม่มีแบบที่กดแล้วก็หยุดนะครับจะมีแค่2อย่างลองไปปรับใช้ดูนะครับส่วนในเรื่องของการ fix delay เนี่ยตัวนี้เนี่ยมันทำไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยให้เราแก้ที่ตรงนี้เอานะครับถ้าเกิดไม่อยากให้มันมี delay นะครับก็แก้ตรงนี้ได้เลยแก้ทุกอันเลยแล้วกันนะครับ เราก็พิมพ์ตัวเลขไปเลยว่าเราอยากได้มันประมาณไหน นี่ก็แก้ไปเรื่อยๆ ประมาณนี้แล้วกันแล้วเราสามารถ insert อะไรได้บ้างนะครับผมเราลองดูนะฮะคลิกปุ๊บเนี่ยเรามาดูเนี่ยมันจะ insert พวกปุ่มคลิกซ้ายลงคลิกขวาขึ้นนะครับคลิกกลางลงคลิกกลางขึ้นได้นะครับแล้วก็มี insert หลัง insert ก่อนได้มีปรับพวกแกน x แกน y ด้วยปรับ y อันนี้ก็จะมีประโยชน์กับคนที่เขาเรียกว่าเล่นเกมแนวแบบ FPS เวลาเราสับ macro อะไรเร็วๆแล้วอยากให้เป้ามันอยู่กับที่หรืออะไรเงี้ยหลักๆของ macro อ่ะมันจะประมาณนี้แหละนะครับมันจะประมาณนี้แหละพอเราเสร็จแล้วเนี่ยมันจะไปอยู่ที่ตรงนี้ฮะนี่เห็นไหมนี่ มันจะมาอยู่ตรงนี้นะครับ จากตอนแรกที่เราไม่เห็นนะมันจะอยู่ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็หน้าสุดท้ายครับเป็น performance นะครับผมก็จะเป็นเรื่องของศักยภาพของตัวเมาส์นะครับต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น mouse sensitivity นะครับ ซึ่งตรงนี้มันเซตไว้ที่ 6 เนาะ สูงสุดอยู่ที่ 10 นะครับ ก็ลองไปปรับดูมี scroll speed นะครับ ให้มันเร็วแค่ไหนอันนี้เร็ว 2 มันเร็วสูงสุด 10 เนาะ มี fire key speed ด้วยนะครับผมก็คืออยู่ที่ 50 millisec นะครับ สูงสุดที่ 300 ตรงนี้เนี่ย มันจะมาใช้งานตรงนี้ เวลาเราปรับปุ่ม มันจะเร็วขึ้น คือมันจังหวะ 50 มิลเนี่ยมันอาจจะปังก็ได้นะครับ หรือปรับให้มัน ช้ากว่านี้ก็คือสูงสุดอยู่ที่ 300 มันก็อาจจะเป็นปั้งปั้งอะไรอย่างนี้นะครับผมโดยที่เรากดแค่ครั้งเดียว นะครับถือว่านะครับถือว่าสบาย แล้วก็ DPI ตัว Software เนี่ยมันจะได้ที่ 4 ระดับนะครับ มันจะได้ที่ 4 ระดับ แล้วเราสามารถกดเปิดกดปิดได้ อันนี้คือมันไฮไลท์ว่ามันเปิดอยู่นะครับนี่ตอนนี้ DPI จะอยู่ที่ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ คือ ตัวเมาส์อ่ะมันปรับได้สูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 7,200 เห็นไหมครับ ที่กล่องเนี่ยมันจะบอกอยู่แล้วนะครับ มันจะ 1,200 ต่ำสุดที่ตัวเมาส์นะครับ จนถึง 7,200 นะครับ แต่ว่าใน Software เนี่ยมันจะได้สูงสุดเลยนะ อยู่ที่ 8,800 เลยนะครับ 8,800 เลย นั่นหมายว่า เรา จะได้ DPI ที่ มากขึ้น นะครับ มากขึ้น แล้วเราก็สามารถที่จะปรับไอตัว DPI 1 2 3 4 เนี่ย ให้มันเป็น DPI ที่เราต้องการได้นะครับDPI 1 อยากจะให้มันต่ำสุดเลยก็ได้นะ ซึ่งมันต่ำสุดเนี่ยมันจะอยู่ที่ 200 นะ ต่ำสุด 200 นะครับ แต่เวลาเราปรับแล้วเนี่ยเห็นไหมฮะ มันยังไม่ปรับทันทีเพราะอะไรครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้กด apply เราต้องไปกด apply ก่อนนะครับ ประมาณนี้นะครับผมกด apply ปุ๊บ มันก็จะใช้งานได้เลยนะครับ อันนี้ผมมาใช้ DPI 2 แล้วกันเนาะ ยังถือว่าเร็วไปสำหรับผมด้วยนะ 2004 ยังไม่ค่อยชินเท่าไหร่ ปกติใช้ 1,600นะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าในหน้า performance นะครับทีนี้สำหรับมาโครที่เราทำไว้ตะกี้นะครับ เรามาใส่ปุ่มแล้วลอง test ดูนะครับ อันนี้ผมขอใส่ที่ปุ่มเลข 4 แล้วกัน นะครับ ปุ่ม forward แล้วผมก็มาที่มาโครแล้วก็กดเข้าไปนี้ ตรงนี้เปลี่ยนแล้วเห็นไหม ตรงนี้เปลี่ยนแล้วเป็น test แล้วชื่อมาโครนะครับ แล้วก็กด apply ไปเลย เรียบร้อยนะครับมา test กัน นี่ ผมจะกดแค่ปุ่มนี้นะฮะ แล้วมันจะไปเลย นี่เรียบร้อย เข้าเว็บแล้วด้วยปุ่มเดียว นะครับ แล้วถ้ามันรวนหรือมันอะไรนี้เราก็มากด reset ได้เลยนะครับ กด reset ปุ๊บ เห็นไหมฮะ ตัว test หายไปแล้ว เป็น forward ละ ไปได้กี่รอบ มาโครไปกี่รอบก็มาแก้ตรงนี้เอานะครับ ใช้ง่ายครับสำหรับรุ่นนี้ไม่มีอะไรซับซ้อน แต่ว่าตัว macro list เนี่ยยังอยู่ที่เดิมนะฮะ มันจะเป็น reset พวกปุ่มอะไรอย่างนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการใช้งาน Software EGA M17 นะครับเมาส์ตัวใหม่ล่าสุดของเรานั่นเองนะครับซึ่งตอนนี้ก็วางจำหน่ายแล้วนะครับผมใครชอบเมาส์ที่ใช้งานง่ายนะครับ Software ก็ใช้งานง่ายนะเอาไปเล่นเกมได้นะครับก็ลองไปหาดูตามตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศได้เลยนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยแล้วเจอกันในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ ฟู